คลิปนี้เรามาเจียพระผงกันนะครับ เนี่ยครับ เจาะรูก่อนนะครับ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับ สูตรผมนี่จะเจาะรูก่อนนะครับ เจาะรูแล้วก็เจีย อันนี้ผมจะทำเป็นหูหูบัวนะครับ หูบัวนะ ทำหัวก่อนนะครับ ผมจะเจียด้านบนก่อน นะครับ ทำด้านบนก่อนให้มันได้นะครับ แล้วก็มาเจีย โดยรอบนะครับ เวลาเราเจียพยายามไม่ต้องยกมือบ่อยนะครับ เจียให้สุดไปเลยนะครับ นะครับ เจียโดยคร่าวๆพอประมาณนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยไป เอาตะไบแต่งนะครับ บางคนที่เขาเจียแม่นๆเขาก็เจียแบบ เกือบเสร็จเลยก็มีนะครับ แต่ว่าต้องฝีมือจริงๆนะครับ อันนี้เราก็ ไปใช้ตะไบนะครับ แล้วเราก็ไปใช้ตะไบเจียแต่งให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ drop วิดีโอไว้นะครับ แล้วผมจะไป พาแต่งหูบัวนะครับผม ครับทีนี้เราก็จะมาแต่งหูบัวกันนะครับแต่งหูบัว ในสูตรผมนะครับอันดับแรกเราต้องทำบ่านะครับ เราต้องแต่งตรงบ่านี้ก่อนนะครับให้มันได้ ผมจะทำให้ ช้าๆนะครับทำให้ช้าๆละเอียดละเอียดนะครับในการแต่ง นะครับ แต่งบ่าก่อนนะครับเนี่ยพยายามทำบ่าซ้ายขวาเนี่ยให้มันพอดีกันก่อนนะครับ ให้มีความสูงต่ำที่เท่ากันนะครับซ้ายขวา ครับ ทำใจเย็นๆนะครับอันนี้ผมจะทำแบบช้าๆให้ดูนะครับทำแบบช้าๆให้ดูเลยนะครับ อันนี้ผมทำซ้ายขวาได้เสมอกันแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะ แทงจั่วนะครับแทงจั่วก็คือเล็งไปที่รูนะครับ เล็งไปที่รู สำหรับพระผงนะครับที่เป็น พระทุกอย่างที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมจะค่อนข้างทำจั่วที่ไม่สูงมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับทำทั้งสองข้าง สองข้างไปเลยนะ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ทำทำได้สองข้างแล้วทีนี้ก็ พยายามทำ balance ซ้ายขวานะครับ พยายามแต่งดู balance ซ้ายขวานะครับว่า ว่ามีความ balance ดีหรือยังนะครับ นะครับ การทำงานจริงก็จะทำเร็วกว่านี้นะครับแต่นี่ผมจะทำค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปนะครับนี่นะครับ พยายาม แต่งซ้ายขวานะครับซ้ายขวานะให้มันได้ balance ก่อนนะครับแล้วก็จั่วด้านบนให้มันตรงรูนะครับ อ่าทีนี้ก็ ลอง เก็บด้านข้างดูนะครับ ลองเก็บด้านข้างดูเพื่อที่จะเช็คดูนะครับว่า รูเราอยู่ตรงไหมนะครับ ด้านไหนที่ มันแคบมันกว้างกว่ากันไหมนะครับเราก็ต้องใช้ตะไบเนี่ยแหละครับ เช็คดูก่อนนะครับ นะครับ เราเช็คดูแล้ว ซ้ายขวาอะไรต่างๆได้หมดนะครับได้หมดแล้วเราเช็คดูแล้วนะครับว่า ได้หมดแล้วทีนี้ก็ ทีนี้ก็ ผมจะเริ่มทำบัวนะครับผมจะเริ่มทำบัวนะครับ ก็ ทำโค้งนะครับตีโค้งให้เป็นหัวนะครับ ตีโค้งให้เป็นหัว ขั้นตอนนี้ก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ให้เป็นรูปทรงหัวบัวก่อนนะครับ อันนี้ผมจะทำหัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ผมจะทำหัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าพระองค์เล็ก อย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆแต่งเข้าไปนะครับ ค่อยๆแต่งเข้าไป นะ แบบนี้นะครับ แต่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่งเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ หัวเริ่มเป็นบัวแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะทำปลายแหลมนะครับ จะทำปลายแหลมด้านข้างนี้จะมีการตะไบเข้าไปอีกอยู่นะครับ แต่ว่าเราทำ ทำอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นจุด จุดศูนย์กลางนะครับ เพื่อให้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ในการแต่ง ในการแต่งที่จะ เข้ามารับกันนะครับ อันนี้ผมจะใช้วิธีการนี้นะครับ ทำเผื่อไว้ดีกว่าขาดนะครับ ก็คือว่าทำให้มันใหญ่ไว้ก่อนดีกว่าขาดนะครับ ถ้าทำให้มันใหญ่แล้วเราแต่งให้มันเล็กมันไม่มันไม่ยากนะครับ แต่ถ้ามามันเล็กเกินไปแล้วเราแต่งไม่ได้เนี่ย อันนี้มีปัญหาทันทีนะครับ ที่จริง ถ้าจะเอาจริงๆผมก็จะ แต่งเข้ามาให้มันเล็กกว่านี้อยู่แล้ว เวลาผมเจียนะครับ แต่อันเนี้ย ผมจะ มาทำให้ดูนะครับ บางทีถ้าทำช้าๆมันก็ไม่ทันไม่ทันกินหรอกนะครับ เพื่อความละเอียดนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะแต่งไว้ ไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำ slope ก่อนนะครับ ทำ slope ก่อน อันนี้ทำไปช้าๆนะครับ ทำกันไปช้าๆ แบบละเอียดนะครับ ไม่ได้เร่งรีบนะครับ แต่ถ้าเวลาเราทำงานจริงนะครับ เราต้องไวกว่านี้นะ เนี่ยนะครับ ทีนี้เราได้แล้วนะครับ ศูนย์ด้านบนก็ได้แล้ว เราก็แต่งด้านข้างนะครับ เราก็ แต่งด้านข้างเข้ามารับกันนะครับ กับด้านบน เนี่ยนะครับ ใช้ตะไบเล็ก ทองพิงเล็กนะครับ เนี่ยนะครับ ค่อยๆแต่งไปอย่างนี้นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ทีนี้ได้แล้วนะครับ ได้แล้วทีนี้เราก็พยายามที่จะ ทำคอนะครับ ทำคอ ทีนี้เราแต่งคอนะครับ ส่วนมาก เอ่อ มือใหม่ๆเนี่ยจะมาแต่งคอก่อนนะครับ แต่งคอก่อนแล้วทำให้คอมันเล็กไปนะครับ พอคอมันเล็กแล้วทีนี้มันแต่งศูนย์ด้านบนไม่ได้นะครับ เราแต่งด้านบนให้มันได้ก่อนนะครับ แต่งด้านบนแต่งด้านข้างให้มันได้ก่อนแล้วเราค่อยแล้วเราค่อยมา ทำคอนะครับ เนี่ยนะครับเริ่มเป็นบัวแล้วนะครับ เนี่ยครับ เป็นบัวแล้วนะครับ เป็นบัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะเพราะว่าถ้าบางทีถ้าเราทำสูงๆเนี่ย เวลาใส่ห่วงมันยากนะครับ อันนี้เป็นบัวเตี้ยนะครับบัวเตี้ย คือถ้าเราทำตรงนี้สูงสูงสูงขึ้นมาอีกเนี่ย มันก็จะ มันดูสวยอยู่นะครับแต่ว่าเวลาเราใส่ห่วงแล้วมันจะห่วงมันจะติดตรงที่ปลายแหลมนะครับ ตรงที่ปลายแหลมอันนี้เราก็ ทำอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับผมอันนี้ผมทำแบบนี้คือเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ทีนี้เราก็เก็บนะครับใช้ตะไบละเอียดนะครับเก็บงานนะครับ เก็บงานก็ตรงไหนที่มันเป็น ขอบที่มันแหลมๆแล้วก็ลบนิดๆนะครับ ลบนิดเดียวนะครับอย่าไปลบเยอะนะครับถ้าลบเยอะแล้วมันจะเสียทรงนะครับ นะครับใช้ตะไบละเอียดนะครับตรงนี้ตรงนี้แทงกระดาษทรายหยาบนะครับ เนี่ยนะครับผมลบนิดเดียวนะครับผมจะลบนิดเดียว อ่าทีนี้ก็ถือว่าได้นะครับทีนี้ก็ เราก็ใช้กระดาษทรายนะครับใช้กระดาษทรายผมใช้เบอร์สามร้อยกว่ามั้งตัวนี้นะครับไม่แน่ใจ ผมใช้เบอร์เดียวนี่แหละครับ กระดาษทรายนะครับตรงซอกนะครับเราเน้นตรงซอกนะครับเพราะว่ามันจะขัดยาก เก็บรายละเอียดนะครับตรงซอกก่อนนะครับ อย่าขี้เกียจนะครับในการใช้กระดาษทรายในการขัดตรงนี้นะ นะครับ ตรงซอกเนี่ยเราเราขัดก่อนนะครับเราเก็บตรงซอกให้มันได้ก่อนนะครับ อย่าครับ แล้วทีนี้เราก็เก็บด้านข้างแหละครับเก็บด้านข้าง ประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำจนจบเลยนะครับทำตั้งแต่ตั้งแต่เจียนะครับ จนถึงแต่งนะครับจนจบ นะครับ เราก็ ลูบไปเลยครับ เพราะว่าผมขัดสองรอบอยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยครับทีนี้เราก็เอาไปขัดผ้านะครับขัดผ้า ขัดผ้าแล้วก็ขัดดีๆนะครับเนี่ยครับแค่นี้ก็สวยแล้วครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับการทำงาน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมทำไว้แต่เท่านี้นะครับแล้วค่อยพบกันคลิปต่อไปครับ